สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ เจ็ด ข้อควรรู้สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Zoom ในเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้เกิดการใช้งานที่มีความสะดวกนะครับ ลื่นไหลแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ โดยอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่มีความจำเป็นนะครับในการเข้าใช้งาน Zoom นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เข้าไปดาวน์โหลด Zoom กันก่อนนะครับ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom ดาวน์โหลดนะครับ โดยปกติแล้วจะมาเป็นลิงก์แรกนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นตัว Zoom Client for Meetings นะครับ ก็คือดาวน์โหลดอันแรกได้เลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดในโทรศัพท์หรือ iPad หรือว่าเป็นแท็บเล็ตอื่นๆ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในทั้งตัว App Store หรือว่า Play Store นะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี pop up ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สามารถกด Join Meeting ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ตั้งชื่อนะครับตามที่ต้องการ ส่วนการเข้าห้องประชุมเนี่ยต้องรอ Meet ไอ ดี จากทาง host นะครับว่าเขาจะมี Meet ไอ ดี เข้าห้องประชุมเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนการตั้งค่าด้านล่างนะครับ ก็ให้เอาติ๊กถูกนะครับ ติ๊กแค่ remember my name ก็พอนะครับหรือเราอาจจะติ๊กถูกที่ turn off my video ด้วยนะครับ เพื่อที่เข้าไปอาจจะปิดกล้องก่อนแล้วค่อยไปเปิดข้างในนะครับ จากนั้นกด join หรือถ้าใครอยาก sign in นะครับ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วย Account Google ปราการ ac.th ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับ ไม่ต้องสมัครใหม่ ก็เข้ามาในหน้าเมนูนี้ก็เลือก sign in with Google ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือก Account Google ที่ต้องการนะครับ รอโหลดเสร็จแล้วเข้ามาก็จะเจอหน้าต่างในลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกด join แล้วก็กรอก Meeting ไอ ดี ได้ตามปกติเหมือนขั้นตอนที่ผ่านมาเลยครับ หลังจากที่เรากดจอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้กด join with computer audio เข้าไปก่อนนะครับอ่าหลังจากนั้นเมื่อเรากด join with computer audio เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาปิดไมค์ก่อนนะครับอันดับแรก ซึ่งการปิดไมค์เนี่ยเราจะเห็นไอคอนที่มุมซ้ายล่างนะครับที่เป็นรูปไมโครโฟนนะครับ ก็กดคำว่า mute นะครับให้ขึ้นให้ขึ้นเป็นคำว่า unmute เอาไว้ หรือว่าให้ขึ้นเป็นแถบสีแดงคาดเอาไว้นะครับส่วนการเปิดกล้องนะครับ ก็เช่นเดียวกันในตัวของสัญลักษณ์ที่เป็นรูปกล้องวิดีโอนะครับ ก็ถ้าจะปิดกล้องก็ให้ขึ้นสีแดงคาดนะครับ กดที่ตัวไอคอนแล้วก็ให้ขึ้นสีแดงคาดเอาไว้นะครับ เช่นเดียวกันกับลักษณะของการปิดไมค์เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะขอความร่วมมือให้ทุกท่านเปิดกล้องเนาะก็ให้มันเป็นแบบนี้ถูกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อของเรานะครับที่ปรากฏใน Zoom นะครับก็ให้ไปเลือกตรงรูปคนที่เป็นคำว่า participants นะครับแล้วก็หาชื่อหรือรูปของเรานะครับ กดที่คำว่า more แล้วก็กดคำว่า rename นะครับ ก็จะปรากฏ pop up แบบนี้ขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยนชื่อในลักษณะใหม่ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเพิ่มตัวอักษรย่ออะไรที่อาจจะเป็นการสื่อความหมายนะครับ เกี่ยวกับว่าชื่อเราเป็นครูกลุ่มสาระไหน หรือว่าอยู่ในตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ ผู้เข้าประชุมคนอื่นๆ สามารถที่จะมองเห็นชื่อของเรา แล้วก็เข้าใจความหมายชื่อของเราได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในเบื้องต้นก็สามารถที่จะใช้ชื่อนามสกุลตามปกติไปก่อนได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาคือการกด reaction นะครับ หรือว่าการอยากมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มาที่ปุ่ม reaction ที่เป็นรูปหน้ายิ้มนะครับ เราสามารถที่จะแสดงความรู้สึกผ่านอีโมจิต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าหากว่าเราอยากมีส่วนร่วมหรือแสดงความคิดเห็นอะไรก็จะมีปุ่ม raise hand นะครับ ก็คือยกมือขึ้นนะครับ เพื่อที่จะขอแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นการตกแต่งหน้าจอวิดีโอของเรานะครับ ที่ไอคอนด้านซ้ายล่างให้กดที่ปุ่มลูกศรขึ้นที่รูปไอคอนวิดีโอนะครับ ก็จะปรากฏแท็บนี้ขึ้นมา ให้เลือกอหัวข้อ background and filters นะครับ เราสามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ตามต้องการเลยนะคะ จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนไอคอนใส่แว่นใส่เขาอะไรนะครับ ก็เลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการได้เลยนะครับ แต่ที่มุมขวาล่างนะครับจะมีคำว่า Studio Effects ให้เลือกคำว่า Studio Effects เราจะสามารถที่จะเขียนคิ้ว เติมหนวด เติมเคราเลือกสีคิ้ว สีหนวด รวมถึงเลือกสีปากอะไรต่างๆได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแต่งหน้า เราก็มีใบหน้าที่สวยงามในการเข้า Zoom ได้แล้วครับ พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในเมนูเดียวกันนะครับ แต่เป็นหัวข้อย่อยด้านซ้ายมือก็คือ Virtual Background สามารถที่จะเปลี่ยน background หรือว่าพื้นหลังได้ตามต้องการนะครับ หรือว่าอาจจะเบลอพื้นหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากเลือกรูปภาพพื้นหลังที่แปลกใหม่นะครับ ก็จะมีรูปภาพที่โปรแกรมเขามีให้อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะเลือกตามความต้องการของคุณครูได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้รูปภาพอื่น ๆ ที่ไม่ได้มีในโปรแกรมนะครับ สามารถกดปุ่มบวกที่มุมขวาบนตรงนั้นนะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ จากไฟล์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะได้รูปพื้นหลังที่แปลกใหม่สร้างสรรค์ตามความต้องการของคุณครูได้แล้วครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็ขอให้ใช้งาน Zoom อย่างสนุกสนานนะครับ